ไปไปซะก่อน
เงีย งาขามลูกสาวข่อยจนว่า
เป็นไง
ย่อยย่ำยังแล้ว
ย่อยย่อมยางแล้ว
น้ำบอกยุงงาขาม
งาขาม
งามขานั่นล่ะ
โอ้ยผมเราคิดลึกเลย
เออ ส่วนผู้ที่นั่งเฮ็ดเอ็ดเป็ดอัดปาดอยู่ก็ไว้หันละครับเออ
อาจารย์
ฮะ
มื้อนี้เพิ่นไทยกล่องครับจะเว้าแบบจังสั้นครับเว้า
มันใกล้วัดดิ
ครับไก่วัดครับมื้อนี้ลำไก่วัดเว้าไม่เว้าไม่
เออ เออบ่เรื่องฮีเรื่องแตดเนาะใกล้วัดเนาะ
ครับ ครับมันไก่วัด
โอ้หาเลย <laughs> พี่น้องครับนี่คือความมวลความซืนนะครับจากห้างอุดมไฮเทคเซ็นเตอร์พี่น้อง ว่างได้หันผมไปเป็นนาม่าเต้นเห็นสามคนเต้นไหมพี่น้องเออ อยู่ไสล่ะ ยกมือผู้เต้นมังหันไหม ลองออกมาเต้นลองดูกระเพ่งของข่อยนี่ปากโกรธใจจะถึงอาจารย์ไม่ต้อง บ่ต้องเกินเลยเงาอย่างเดียว
ยาวอย่างเดียวครับเพราะอาจารย์ได้เพลงเดียวครับ
เออ ได้เพียงเดียว
<laughs> อาจารย์แต่งไห้แต่ว่าอื่นลองกับของผู้ว่าแต่งไห้กับของลองยักเทียนนะครับ
ลองแต่งแล้วว่าดัง
แต่งแล้วว่า
ว่าผีว่าปั่นหน้าให้เออ
ครับ
เอา เบิ้งเด้อผมจะมาเบิ้งเลยแมวมองว่าผู้ใดเต้นดี ผู้ใดลุกขึ้นมาเต้นครับพี่น้องผู้นั้น ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดเขาบังเห็นเขานั่งเราคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พันลืมแค้นแสนละอาตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีกับเขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว ยังเหี่ยวหล่อหัวใจของคนห่างแล้วสุดคมกลมคือลูกกิ่งแล้วหัวปิ่งนั้นขาปากบาบาพยังนอมุกตับไม่มาบัดเก็บแต่พ่อกำกำประสวงมาเศร้าจ่อยยังเหลือหน่อยทวีคุณหักตืมใจมันลืมบ่ได้มาเว่ามางอนวอนให้ความเมตตาเธอจะรักมากที่จึงแหนห่วงห่วงเธอทุกวันฉันซ้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดีเออยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผักตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ละพันลามาอ่อยมาอ่อนมาว่าละขอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าให้ว่าโอพี่บ่สนย่ำฝ่ามนละตะวันแดงๆเกิดผ่อนแห้งงวบคุณงวบพี่เสียงปากมีว่าโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง โอ้ยสวดสวดได้ครับพี่น้องครับสวดสวดให้สามคนไม่ไงแสดงว่านี่เจ้า ไป
อยู่ไกลเห็น
ลี่เต้น
เห็นเล่าเต้นตะกอนหมูผุนครับ
มาเอารางวัลพอดี
สงสัยเรายัน
ว่างหันทดสอบเล่นเกมเด้อมาเอารางวัล ให้เจ้านั่นแล้วเต้นสวย
จับมือเราจับมือนะ
เออ โอ้ย
ครับ มือเย็นใจจ่อยป่ะอาจารย์
เอาเสียไร
เสียไรเสียไร
โมเมนต์หลวงพ่อเด้อเออ อันนี้เสียไร
ลองพอแล้วเสียเลี้ยงเลย
อันไม่ไม่ไงเสียแดง เออ
เสียแดงเอาเสียแดงป่ะอาจารย์
เออคาเซลหลวงพ่อนั่นเอา
เอาเสือแดงป่ะ
บ่แม่นแม่นเอาเอานาฬิกา
อันนี้กาก่อนป่ะครับ
ให้หลวงพ่อเนี่ยคาเซลเพิ่นว่าหัน นิมนต์พระคุณเจ้าครับ นิมนต์พระคุณเจ้า ได้ยินบ่เดี๋ยวนี้ เอาหลวงพ่อ เอาให้ข้าย่างไก่
ครับ ครับ
ย่างไก่ซื่อๆกัน ร่วมเล่นเกมกับลูกกับหลานเออ
ครับเล่าเล่าสิมาเบิ่งไตอรไทยครับ
เอาเอามาให้แม่แสดงนะเนี่ยเออ
ครับเสือแดง
ข้าคนเต้นใส่เพ่งคอยร้องตัวน่ะเออ
ครับ
อุตส่าห์ผ้าเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเต้น อยู่ซื่อๆกันเลยรางวัลครับเออ โดยเฉพาะ ผมกำลังเดี๋ยวอยู่ในผู้ใดนางว่าตีนสินก็จะได้รางวัลครับพี่น้องครับ
อาจารย์
ฮะ
อันขาวดำผมบ่อยากเบิ่งบันไดเด้ครับขาวดำ
ขาวดำจะได้สีมั้ย
ครับจะได้สีครับ
รุ่นไหนสีขาวคือ สีทองทอง
สีทองทองพุ่นละ
เอา นาฬิกาเหลืออยู่สองรางวัลบัดนี้ อ่าอาจารย์ขอจังหวะดิสโก้เนี่ยอ่า
มีหอดเพลงมาพร้อมแต่บัดนี้ครับ
เสื้อเออเออ สีลองสดๆนะพี่น้อง
อ่าเช
เสื้อ
เช ฮะ
อุดมเราให้เทคเซ็นเตอร์อย่าลืมนะเธอละมาแล้วมาแล้วเครื่องใส่ไปทุกแนวเครื่องใส่แล้วไฟฟ้าทุกแนวน้ำมาให้แล้วถึงและดีครับไผไผเขากาหูจักเอ้าไผไผละเขากาหูจักพาคนที่รักเลือกซื้อเลือกหานักนักร้องดารานักคอนเสิร์ตนักร้องดาราซุปเปอร์สตาร์เต็มล้นเวทีเก๊แขกจัดสินดีๆเก๊แขกจัดสินดีๆกึ่งเลยน้องพี่อย่าลืมนะจ้าสินค้าแผ่นเนมซื้อดังสินค้าแผ่นเนมซื้อดังคนมาวังตังชมร้องข้าวนี่เอลกีซัมซุงโซนี่เอ้าเอลกีซัมซุงโซนี่มิซูบิชิที่ผมเล็กโทรลักบ่มาไผกาหูจักบ่มาไผกาหูจักพาคนที่รักมามวนมาซื้อสินค้าตัวอย่างก็คือสินค้าตัวอย่างก็คือทีวีตู้เย็นและเครื่องซักผ้าเว้ยเมียพี่น้องเมีย
ฮะ ไปไปเรากะหูจัก มาละ เอ้ยกูต้องซุ่มซะนี่ มาไผกะหูจัก ตัวอย่างตัวอย่างก็คือ อ่า
นั่นนั่นนั่นกำลังหาวแล้วหาวแล้วเอ้า เสือ
ว่าอ่อนซ่อนเอว
วันวันวัน อุดมละไฮเทคเซ็นเตอร์อย่าลืมนะเธอละมาแล้วมาแล้วเครื่องใส่ไฟฟ้าทุกแนวเครื่องใส่ไฟฟ้าทุกแนวนำมาให้แล้วถึกและดีคักไผไผเขากาหูจักไผไผเขากาหูจักนะคนตีลักเลือกซื้อเลือกหานักคอนเสิร์ตนักร้องดารานักคอนเสิร์ตนักร้องดาราซุปเปอร์สตาร์เต็มล้นเวทีเคแขกจัดซิ่งดีๆเคแขกจัดซิ่งดีๆขึ้นกับเลยน้องพี่อย่าลืมนะจ้าสินค้าแบรนด์เนมซื้อดังสินค้าแบรนด์เนมซื้อดังขนมาวังตังชมร้องข้าวดี
ไอ้ไผเขาจะหูจัก
แอล จี ซัมซุงโซนี่ แอล จี ซัมซุงโซนี่มิซูบิชินิตี้อีเล็กโทรลักบอกมาละไผกาหูจักบอกมาไผกาหูจักพาคนที่รักเลือกซื้อเลือกหาได้พี่น้องเด้
บอกมาไผกะหูจัก เออ
อ โอ้เร็วอีเดียวพี่น้องจังหวะ ตีมาลีตีหยุด หยุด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 คือปิงเขาหีหยุดหยุด ฮ่าเอ้ย คอยเห็นเจ้ามักคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งท่าเต้นก่อนอาจารย์
มา ออกมาบังดู
โซ่ลีลาซะก่อน
เออ
โอ้ยเดาไปตะเมียหอนหวยให้
ป้าโทษ เอลดีคักก็ตะแกงลงสีพี่น้อง
คุณพ่อยิ้มกันเถอะครับยิ้มกันเถอะ
หัน หัน
ครับ
แขวร้อนกระซัง ขอแต่เอลดี
นี่แหละครับ
แม่นปะ
เขาบอกว่าแขวห้างได้อาจารย์
ฮะ
เขาว่าที่ล็อกหัวนม
ว้า
หัวหน่อยหัวใหญ่นี่ล็อกได้หมดเลย
เออ อาจารย์
ครับ
ขอหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะโจ๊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 ะ
เออให้เพิ่นเต้นบางดูว่าหันบ่เห็นว่าชัด
เนี่ย
เออหันหน้าไปทางอีเมียนู่นเออหันหน้าดู เฮ้ยเออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันวันวัน พอแล้วเดี๋ยวสิเป็นล่มตายค่างานคอนเสิร์ต ครับโอ้ยโอ้อ่อนซ่อนหลาย
อ่อนซ่อนไหล อย่าไปใส่ตัดอ้อยได้คุณพ่อ
ฮะ คอยรู้จักว่าเจ้ามักเสือแดงนี่ดอกเรียกให้เสือแดงเอ้าช่วงนี้มวนกันต่อครับพี่น้องฮ้อนหลายมวนกันต่อครับ
ฟังเพลงใดเนาะอยากสิหายเย็นบัดนี้เนาะ